สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับสำหรับวันนี้นั้นถือว่าเป็นวันไม่ดีนั่นเองครับเพราะว่าราคายางพารานั้นปรับตัวลดลงแทบจะทุกชนิดอย่างนั่นเองครับส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็จะมาจากสาเหตุหลักๆดังต่อไปนี้เลยนะครับ หนึ่งก็คือจากสภาพของอากาศ สองก็คือการใช้ยางพารา สามก็คือเศรษฐกิจของโลก สี่อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราของต่างประเทศ ห้าก็คือราคาของน้ำมันโลก หกก็คือการเก็งกำไรของนักลงทุน และเจ็ดก็คือข่าวสารต่างๆนั่นเองครับสำหรับวันนี้นั้นเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูว่าราคาชนิดไหนที่ปรับตัวลดลงเท่าไหร่อย่างไรนั่นเองครับก่อนไปรับฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเราก็มาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์วันนี้ปรับตัวลดลงห้าสิบสตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดี เจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ปรับลดลงหกสิบเก้าสตางค์ราคาท้องถิ่น หกสิบแปดบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสามวันนี้ เจ็ดสิบสี่บาทสามสิบเอ็ดสตางค์ปรับลดลงเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเอ็ดบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ปรับลดลงสามสิบสตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบหกบาทยี่สิบสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเก้าบาทหกสิบสตางค์ปรับลดลงสิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทหกสิบสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสองบาทห้าสิบห้าสตางค์ปรับลดลงสิบห้าสตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบแปดบาทสี่สิบเก้าสตางค์ปรับลดลงยี่สิบสตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทสี่สิบเก้าสตางค์และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเคลฟ สี่สิบเอ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์ปรับลดลงสามสิบเอ็ดสตางค์ราคาท้องถิ่นนั้น สามสิบแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์นั่นเองครับตรงนี้ก็ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับคือเป็นของราคาตลาดกลางนั่นเองครับส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่แต่ละแห่งนั้นราคาซื้อขายราคาจะไม่เท่ากันแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ บวกหรือลบลงก็ราวไม่เกินสามบาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าแนวโน้มทิศทางราคานั้นจะดีหรือไม่อย่างไรตลาดไหนราคาปรับลดลงตลาดไหนราคาปรับบวกเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ